สวัสดีครับนักเรียน เรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม สี่ นะครับ เรากำลังศึกษากันในเรื่องความน่าจะเป็นเบื้องต้นครับนักเรียน และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจ แล้วก็ไปเรียนรู้หลักในการคำนวณความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ครับ เราจะมีแนวทางและก็วิธีการคำนวณอย่างไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับนักเรียน ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ถ้านักเรียนได้ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นจากอินเทอร์เน็ตนะครับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ หรืออาจจะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะครับ ทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความน่าจะเป็นนะครับ นักเรียนก็จะพบว่าความน่าจะเป็นนะครับ เราจะพิจารณามาจากการทดลองสุ่มครับ ถ้าผลลัพธ์ของ Sample Space นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันแล้ว เราจะเรียกอัตราส่วนระหว่างจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่เราสนใจกับจำนวนสมาชิกของ Sample Space นะครับว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ครับ ในการคำนวณความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ เราก็อาจจะต้องไปอาศัยหลักการนับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักการบวก หลักการคูณ หลักการลบ การเรียงสับเปลี่ยน แล้วก็การจัดหมู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจนั้นนะครับจำเป็นจะต้องใช้หลักการนับประเภทใดนะครับ เพื่อที่จะคำนวณหาจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่เราสนใจ หรือ เอ็น อี ครับแล้วก็คำนวณหาจำนวนสมาชิกที่อยู่ในปริภูมิตัวอย่าง หรือ เอ็น เอส นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องคำนวณหาจำนวนวิธีนะครับ โดยแต่ละวิธีเนี่ยจะต้องมีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันนะครับ นักเรียน คราวนี้ครับ ถ้าเรามาพูดกันถึงวิธีการคำนวณหาความน่าจะเป็นครับ ก็จะมีสูตรสำหรับการหาความน่าจะเป็นดังนี้นะครับ ความน่าจะเป็นครับ จากนิยามเนี่ยก็คือจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่สนใจนะครับ หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มครับ ซึ่งเราอาจจะเขียนนะครับ ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แทนด้วย พี อี ครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ก็จะเท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นั่นเองครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ในการคำนวณความน่าจะเป็นด้วยสูตรข้างต้นนี้ แต่ละผลลัพธ์ต้องมีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันครับนักเรียนก็มี concept ในการคำนวณนะครับ หรือมีสูตรที่เราจำเป็นจะต้องจำได้ แล้วก็จะต้องเข้าใจมันนะครับ ก็คือสูตรที่บอกว่าความน่าจะเป็นหรือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ครับนักเรียน เรามาลองดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เราจะคำนวณหาความน่าจะเป็นในสิ่งต่างๆที่เราสนใจนะครับ ในการโยนเหรียญหนึ่งบาท สามเหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้งครับ และหากเราสนใจผลลัพธ์ของเหรียญแต่ละเหรียญครับว่าจะหงายขึ้นมาเป็นหน้าใดนะครับ หาความน่าจะเป็นที่ข้อหนึ่งนะครับ เหรียญหงายหน้าหัวหนึ่งเหรียญ ข้อที่สองครับ เหรียญหงายหน้าหัวสองเหรียญครับ และข้อที่สามคือเหรียญหงายหน้าหัวอย่างน้อยสองเหรียญครับนักเรียน เรามาดูกันทีละข้อเลยนะครับ เรามาดูแนวคิดในการที่จะหาความน่าจะเป็นในตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับนักเรียน คราวนี้ครับมันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการโยนเหรียญหนึ่งบาทนะครับ คุณครูก็จะกำหนดสัญลักษณ์นะครับตัว S ครับ ให้แทนการขึ้นหน้าหัวนะครับ หรือการที่เหรียญหงายหน้าหัว ตัว T ครับก็แทนการที่เหรียญนะครับหงายหน้าก้อยนั่นเองครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้กันมานะครับ ในเรื่องความน่าจะเป็น คราวนี้ครับปริภูมิตัวอย่างของเหตุการณ์นี้นะครับ นักเรียนก็จะพบว่ามีทั้งหมด แปด จุดตัวอย่าง หรือมีทั้งหมด แปด สมาชิกที่อยู่ในเซตของปริภูมิตัวอย่างนะครับ ดังนั้นก็แปลว่า เอ็น เอส ครับ เอ็น เอส ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต S นะครับ ในที่นี้ก็คือจำนวนสมาชิกที่อยู่ในปริภูมิตัวอย่างครับ ก็จะได้ว่าเท่ากับ แปด นะครับ หรือ เอ็น เอส เท่ากับ แปด นั่นเอง เรามาดูที่เหตุการณ์ที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับการที่เหรียญหงายหน้าหัว หนึ่ง เหรียญนะครับ คุณครูก็จะสมมุติให้ อี หนึ่ง แทนเหตุการณ์ที่เหรียญหงายหน้าหัว หนึ่ง เหรียญนะครับ พอเราสังเกตจากปริภูมิตัวอย่างครับ นักเรียนก็จะได้เซตของ อี หนึ่ง ออกมาครับ เป็นเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิก สาม ตัวนะครับ คือ เอส ที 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 เอส ที นะครับ แล้วก็ ที ที เอส ครับ จำนวนสมาชิกของเซต อี หนึ่ง ครับนักเรียน เราตอบได้ตรงกันนะครับว่า N อี หนึ่ง เท่ากับ สาม ครับ เราได้ เอ็น อี มาแล้วนะครับ เอ็น เอส มาแล้ว ดังนั้นในการคำนวณหาความน่าจะเป็นครับ P ของเหตุการณ์ที่หนึ่งครับ P อี หนึ่ง ก็คือ N อี หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น เอส นะครับ แต่ที่นี้ก็จะเป็น สาม หารด้วย แปด ครับสำหรับในเหตุการณ์ที่สองนะครับ คุณครูก็จะกำหนดสัญลักษณ์เป็น อี สอง นะครับ ให้แทนเหตุการณ์ที่เหรียญหงายหน้าหัว สอง เหรียญครับ เราลองพิจารณาจากปริภูมิตัวอย่างครับ มี sample point ใดบ้างครับ ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขคือเหรียญหงายหน้าหัว สอง เหรียญนะครับ เราก็จะพบว่า อี สอง ของเราก็จะเป็นเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิก สาม ตัวครับ ได้แก่ เอช เอส ที นะครับ เอส ที เอส แล้วก็ ที เอช เอช ครับ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีจำนวนสมาชิกอยู่ สาม ตัวนะครับ ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สองครับ ก็คำนวณได้จาก เอ็น อี สอง ส่วน เอ็น เอส นะครับ เท่ากับ สามในแปด หรือ สามส่วนแปด เช่นเดียวกัน คราวนี้ครับ ในเหตุการณ์ที่สามครับ คุณครูก็จะให้ อี สาม นะครับ แทนเหตุการณ์ที่เหรียญหงายหน้าหัวอย่างน้อย สอง เหรียญครับนักเรียน นักเรียนลองสังเกตในปริภูมิตัวอย่างครับ จะพบว่าเราจะได้เซตของ อี สาม ออกมาเป็นเซตที่มีสมาชิกอยู่ สี่ ตัวนะครับ ก็คือ เอส เอช เอส เอช เอส ที เอส ที เอส แล้วก็ ที เอช เอช ครับ แบบนี้ก็แปลว่า เอ็น อี สาม ได้ สี่ นะครับ เมื่อเราคำนวณความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ อี สาม ครับ พี อี สาม ก็เท่ากับ เอ็น อี สาม หารด้วย เอ็น เอส ครับ ก็จะเป็น สี่ ใน แปด นะครับ หรือ หนึ่ง ใน สอง นั่นเอง มาดูตัวอย่างถัดไปกันบ้างนะครับ ในตัวอย่างที่สองครับนักเรียน เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับกล่องใบหนึ่งครับ มีลูกบอลต่างกันอยู่ สิบ ลูกนะครับ โดยที่เป็นสีแดงอยู่ ห้า ลูก สีเหลือง สอง ลูกครับ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินอยู่ สาม ลูก เราจะสุ่มหยิบลูกบอลมา สาม ลูกครับนักเรียน ถามหาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีละ หนึ่ง ลูกครับ ถ้าเราสังเกตคำว่าสุ่มหยิบลูกบอลมา สาม ลูกนะครับ ก็แปลว่าในโจทย์ข้อนี้จะต้องใช้แนวคิดเกี่ยวกับการจัดหมู่นะครับ เรามาเริ่มวิธีทำกันดีกว่าครับนักเรียน คุณครูจะเริ่มจากการให้ S ครับเป็นปริภูมิตัวอย่างจากการทดลองสุ่มครับ เราก็จะได้ว่า เอ็น เอส ครับ ก็จะต้องเป็นลักษณะของการสุ่มหยิบมา สาม ลูกนะครับ จากทั้งหมด สิบ ลูกครับ จำนวนวิธีก็คือ ซี สิบ เลือก สาม นะครับ ซี สิบ เลือก สาม นั้นพอคำนวณออกมาครับนักเรียนก็จะได้ออกมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ วิธีนะครับ หรือเราก็จะพูดประมาณว่าจำนวนสมาชิกที่อยู่ใน Sample Space ครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวน คราวนี้ครับคุณครูก็จะกำหนดให้นะครับ E เป็นเหตุการณ์ที่หยิบลูกบอล สาม ลูก แล้วได้ลูกบอลสีละ หนึ่ง ลูกนะครับ เราก็สามารถคำนวณ เอ็น อี นะครับ โดยคิดจาก ซี ห้า เลือก หนึ่ง ครับ อันนี้ก็จะเป็นการหยิบลูกบอลสีแดงมา หนึ่ง ลูกจาก ห้า ลูกนะครับ คูณกับ ซี สอง เลือก หนึ่ง ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการหยิบลูกบอล หนึ่ง ลูกครับ มาจากสีเหลือง สอง ลูกนะครับ แล้วก็คูณกับ ซี สาม เลือก หนึ่ง ครับ ตรงนี้ก็จะใช้แทนการหยิบลูกบอลมา หนึ่ง ลูกครับ จากสีน้ำเงินที่มีอยู่ สาม ลูกนะครับ ที่เหลือเราก็แค่คำนวณครับ ก็จะได้ เอ็น อี ออกมานะครับ เท่ากับ ห้าคูณสองคูณสาม หรือก็คือ สามสิบ นะครับจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต E เนี่ยก็จะมี สามสิบ จำนวนนะครับ ดังนั้นครับตอนนี้เราก็ได้ทั้ง เอ็น อี แล้วก็ เอ็น เอส มาแล้วนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับเราก็จะมี เอ็น อี เป็น สามสิบ แล้วก็ เอ็น เอส เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สูตรความน่าจะเป็นครับก็คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับนักเรียนก็แทนค่าลงไป ตัวเศษเป็น สามสิบ ครับ ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ คำนวณแล้วก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งส่วนสี่ นะครับ หรือ หนึ่งในสี่ นั่นเอง เรามาดูเหตุการณ์ถัดไปนะครับ ในตัวอย่างที่สามครับ ถ้าเรานำตัวอักษรจากคำว่าสเปกตรัมนะครับ มาเรียงเป็นคำที่ประกอบด้วยตัวอักษร สี่ ตัว โดยไม่คำนึงถึงความหมายนะครับ แล้วก็จะไม่ใช้ตัวอักษรซ้ำกันในแต่ละคำนะครับ อยากจะให้นักเรียนครับลองพิจารณาความน่าจะเป็นที่จะจัดได้ตัวอักษรตัวสุดท้ายเป็นสระครับ มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่าตัวสุดท้ายจะต้องเป็นสระ ดังนั้นครับมาดูแนวคิดกันดีกว่าครับ วิธีทำจากคำว่าสเปกตรัมนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามีตัวอักษรอยู่ แปด ตัวครับ เป็นสระ สอง ตัวก็คือ E กับ U นะครับ ดังนั้นก็แปลว่าในการนำตัวอักษร สี่ ตัวมาเรียงโดยไม่คำนึงถึงความหมายนะครับ ก็จะทำได้เท่ากับ P แปด เลือก สี่ นะครับ แปด เลือก สี่ ก็คืออะไรครับ ก็คือ แปด คูณ เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ วิธีครับ ตรงนี้ก็จะแปลว่า เอ็น เอส ครับจำนวนสมาชิกที่อยู่ในปริภูมิตัวอย่างนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ สมาชิก หรือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดตัวอย่างครับนักเรียน คราวนี้ครับในการนำตัวอักษร สี่ ตัวมาเรียงโดยไม่คำนึงถึงความหมายนะครับ แล้วก็ภายใต้เงื่อนไขว่าตัวอักษรตัวสุดท้ายเป็นสระครับ เหตุการณ์นี้ก็แปลว่าเราจะต้องคำนวณออกมานะครับ ผลลัพธ์ก็คือ ซี สอง เลือกหนึ่งนะครับ คูณกับ พี เจ็ด เลือกสามครับ ก็เท่ากับสองนะครับ คูณอยู่กับเจ็ดคูณหกคูณห้าครับ ออกมาเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ วิธีครับ ดังนั้น สี่ร้อยยี่สิบ วิธีในที่นี้ก็คือ เอ็น อี นั่นเองครับนักเรียน เราก็จะได้ทั้ง เอ็น อี แล้วก็ เอ็น เอส มาแล้วนะครับ ดังนั้นก็แปลว่าความน่าจะเป็นที่จะจัดได้ตัวอักษรตัวสุดท้ายเป็นสระครับ ก็เกิดจาก พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ ในที่นี้ เอ็น อี เป็น สี่ร้อยยี่สิบ เอ็น เอส เป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ พอเราจัดรูปนะครับคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ นี่ก็จะเป็นค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจอยู่นะครับมาดูตัวอย่างที่สี่กันบ้างครับนักเรียนเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการสุ่มหยิบหลอดไฟฟ้านะครับถ้ามีหลอดไฟฟ้าสิบสองดวงครับเป็นหลอดเสียอยู่สี่ดวงแล้วเราก็สุ่มหยิบมาสี่ดวงครับ อยากจะให้นักเรียนนะครับพิจารณาความน่าจะเป็นที่หนึ่งครับ ได้หลอดดีทุกดวงครับ สองก็คือได้หลอดเสียสองดวงนะครับ สามคือได้หลอดดีอย่างน้อยหนึ่งดวงครับ แนวคิดเป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนเรามา พิจารณาไปพร้อมกันเลยนะครับจากโจทย์ครับเราจะได้ว่า เอ็น เอส ครับสามารถคำนวณได้โดยใช้วิธีการสุ่มมาถูกไหมครับมีสิบสองครับสุ่มมาสี่ดังนั้น เอ็น เอส ก็คือ ซี สิบสอง เลือกสี่ ซี สิบสอง เลือกสี่ครับก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับ ข้อที่หนึ่งครับเรากำหนดให้ อี หนึ่ง นะครับแทนเหตุการณ์ที่สุ่มได้หลอดดีทุกดวงคราวนี้คุณครูก็มีคำถามครับว่าถ้าโจทย์กำหนดว่าเป็นหลอดเสียสี่ดวงนะครับจากสิบสองดวงก็แปลว่าจะมีหลอดดีอยู่ทั้งหมด แปดดวงถูกไหมครับ ดังนั้นการคำนวณหาจำนวนสมาชิกใน อี หนึ่ง ครับก็จะได้ออกมาเป็น ซี แปด เลือกสี่นะครับเพราะว่ามีของมีหลอดไฟที่ใช้ได้หรือว่าเป็นหลอดดีเนี่ยอยู่แปดนะครับเราหยิบมาให้ได้เลยทั้งหลอดดีทุกดวงนะครับ ก็เท่ากับแปดเลือกสี่ครับออกมาแล้วครับนักเรียนผลลัพธ์ได้เป็น เท่าไหร่ครับตอนนี้ครู เขียนนะครับวิธีการคำนวณคือแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าหารด้วยสี่แฟกนะครับสี่แฟกก็คือยี่สิบสี่นักเรียนคำนวณผลลัพธ์ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ได้เจ็ดสิบนะครับเราก็ได้แล้วครับจำนวนสมาชิกในเหตุการณ์ที่หนึ่งครับ มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสมาชิกนะครับ คราวนี้ เอ็น อี นะครับได้แล้ว เอ็น เอส ก็ได้แล้วนะครับแปลว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ อี หนึ่ง ครับก็เกิดจาก N อี หนึ่ง หารด้วย เอ็น เอส นะครับในที่นี้ก็คือเจ็ดสิบหารด้วยสี่ร้อยเก้าสิบห้าครับ คำนวณเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับได้ออกมาเป็น เศษสิบสี่ส่วนเก้าสิบเก้าครับนักเรียนนักเรียนตามทันนะครับเรามาดูตัวอย่างที่สี่ครับในข้อที่สองบ้างครับเงื่อนไขคือเราสนใจเหตุการณ์ที่ได้หลอดเสียสองดวงถูกต้องไหมครับ ได้หลอดเสียสองดวงเราจะสุ่มอย่างไรดีครับนักเรียน หลอดเสียมีทั้งหมด สี่ดวงนะครับเราก็จะสุ่มมาแค่สองดวงดังนั้นเนี่ยถ้าคุณครูกำหนดให้ อี สอง ครับแทนเหตุการณ์ที่สุ่มได้หลอดเสียสองดวง ก็แปลว่า เอ็น อี สอง ครับสามารถคำนวณได้จากอะไรครับ ได้จาก ซี แปด เลือกสองนะครับในเมื่อเราต้องการหลอดเสียสองดวงนั้นแปลว่าอีกสองดวงที่เหลือก็ต้องเป็น หลอด D นะครับหลอด D ก็คือ ซี แปด เลือกสองครับหลอดเสียก็คือ ซี สี่ เลือกสองครับนักเรียนผลลัพธ์จากการคำนวณครับก็จะเท่ากับ ยี่สิบแปด คูณ หก ครับ ออกมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราคำนวณหาจำนวนสมาชิกในเหตุการณ์ อี สอง ได้แล้วนะครับดังนั้นก็สามารถที่จะหาค่าความน่าจะเป็นได้แล้วครับ P ของ อี สอง ครับก็จะเท่ากับ เอ็น อี สอง หารด้วย เอ็น เอส ครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หารด้วย สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ผลลัพธ์ครับที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ ห้าสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั่นเองคราวนี้ เหตุการณ์ที่สามนะครับที่อยู่ในตัวอย่างที่สี่ได้หลอด D อย่างน้อยหนึ่งดวงครับนักเรียนทำยังไงดีครับได้หลอด D อย่างน้อยหนึ่งดวงครับ เราก็กำหนดให้ก่อนนะครับกำหนดให้ อี สาม แทนเหตุการณ์ที่สุ่มได้หลอด D อย่างน้อยหนึ่งดวงคำว่าอย่างน้อยหนึ่งดวงนั้นก็หมายความว่าหนึ่งดวงก็ได้ถูกต้องไหมครับสองก็ได้สามก็ได้หรือสี่ดวงก็ได้ครับ ดังนั้นครับ n ของ อี สาม นะครับก็จะพิจารณาดังนี้ครับ เกิดจาก ซี แปด เลือกหนึ่งครับคูณกับ ซี สี่ เลือกสาม วงเล็บแรกนักเรียนเดาได้ไหมครับว่าเกิดจากเงื่อนไขใดนะครับวงเล็บแรกที่เป็น ซี แปด เลือกหนึ่งนั้นก็แปลว่าเรากำลังพิจารณาที่ได้หลอด D หนึ่งดวงนะครับหลอด D มีแปดดวงครับเลือกมาหนึ่งก็จะได้เท่ากับ ซี แปด เลือกหนึ่งครับที่เหลือก็จะเป็นเลือกจากหลอดเสียนะครับก็คือมีหลอดเสียอยู่สี่ดวงเลือกมาอีกสามนะครับก็จะเป็น ซี สี่ เลือกสามบวกกับนะครับตัวกลางครับพจน์ที่สองตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของการได้หลอด D สองดวงถูกไหมครับตัวที่สามก็จะเป็นเงื่อนไขของการได้หลอด D สามดวงครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับพจน์สุดท้ายของเราก็คือได้หลอด D ทั้งหมดเลยนะครับ ผลลัพธ์จากการคำนวณครับ ก็จะได้ออกมาทั้งหมด สามสิบสองบวกหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับบวกสองร้อยยี่สิบสี่บวกกับอีกเจ็ดสิบนักเรียนว่าได้เท่าไหร่ครับ มาเช็คคำตอบกันนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายครับก็จะได้ออกมาทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบสี่นั่นเองครับตอนนี้ครับ เอ็น อี สาม ได้เท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบสี่พร้อมแล้วนะครับ เอ็น เอส ก็พร้อมแล้วครับคือสี่ร้อยเก้าสิบห้าดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สามนะครับที่ได้หลอด D อย่างน้อยหนึ่งดวงนั้นก็เท่ากับ เท่าไหร่ครับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ หารด้วย สี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองครับ เรามาดูสถานการณ์ในตัวอย่างที่ห้าบ้างนะครับ ว่าดูที่จะมีแนวทางที่แตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่านะครับ เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับ ลูกบอลสิบลูกครับนักเรียน เป็นลูกบอลที่มีการติดหมายเลข หนึ่งถึงสิบ อยู่นะครับ แล้วก็สุ่มหยิบลูกบอลมาสามลูกครับ แล้วนำมาเรียงเป็นแถว นะครับ สังเกต keyword นะครับ สุ่มมาสามลูกครับ แล้วเรียงเป็นแถว อยากจะให้นักเรียนครับ ลองหาความน่าจะเป็นที่ลูกบอลทั้งสามลูกนะครับ เรียงลำดับหมายเลขจากน้อยไปมากครับ มาดูแนวคิดกันนะครับ ในตัวอย่างที่ห้าครับ เริ่มจากการที่เราหานะครับจำนวนสมาชิกที่อยู่ในปริภูมิตัวอย่างก่อนนะครับ คุณครูก็กำหนดให้ S นะครับเป็นปริภูมิตัวอย่างของการสุ่มหยิบลูกบอลสามลูกจากทั้งหมดสิบลูกครับ แล้วนำมาเรียงเป็นแถวนะครับ นักเรียนคิดว่า เอ็น เอส ของเราได้อะไรครับ เอ็น เอส ก็คือ C สิบ เลือกสามนะครับ แล้วก็คูณกับสามแฟกนะครับ ก็ต่อไปครับเราก็จะให้ E ครับเป็นเหตุการณ์ที่สุ่มหยิบลูกบอลมาสามลูกครับ แล้วก็เรียงลำดับหมายเลขจากน้อยไปมากนะครับ นักเรียนคิดว่า เอ็น อี ได้เท่ากับเท่าไหร่ ในที่นี้นะครับ เอ็น อี ก็คือ สิบ นะครับเป็น C สิบ เลือกสามนั่นเองครับ แล้วก็คูณกับหนึ่งนะครับ การที่คูณกับหนึ่งตรงนี้ก็คือการนำสิ่งที่เราสุ่มมาได้นะครับสามลูกครับ มาเรียงจากน้อยไปมาก สามารถทำได้แค่หนึ่งวิธีนะครับ เพราะว่าลูกบอลทั้งสิบลูกนั้นเนี่ยติดหมายเลขหนึ่งถึงสิบอยู่ แล้วก็ไม่ได้ซ้ำกันด้วยนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้ก็คือการเรียงจากน้อยไปมากได้หนึ่งวิธีนั่นเอง ตอนนี้นะครับ เอ็น อี เราก็มีพร้อมแล้วนะครับ เอ็น เอส เราก็มีพร้อมแล้ว ดังนั้นนะครับนักเรียนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้นะครับ ก็คำนวณได้จากสูตร พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ ก็จะเท่ากับ ซี สิบ เลือกสาม คูณกับหนึ่ง หารด้วย ซี สิบ เลือกสาม คูณกับสามแฟกนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น หนึ่งในหก นั่นเองครับ หรือเศษหนึ่งส่วนหก เรามาดูเหตุการณ์ในตัวอย่างที่หกบ้างครับนักเรียน เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการทาสีเหรียญนะครับ สามเหรียญดังนี้ครับ เหรียญที่หนึ่งครับ หรือเหรียญแรกนะครับ เราจะทาสีขาวลงไปที่ด้านหนึ่งครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทาสีแดงลงไป เหรียญที่สองครับ ด้านหนึ่งก็ทาสีฟ้านะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทาสีแดง เหรียญที่สามครับ ด้านหนึ่งทาสีฟ้า อีกด้านหนึ่งทาสีขาวลงไปครับ ถ้าเราโยนเหรียญทั้งสามนี้นะครับ พร้อมกัน อยากจะให้นักเรียนนะครับ หาความน่าจะเป็นที่เหรียญทั้งสามจะขึ้นหน้าเหรียญต่างสีกันทั้งหมดครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แนวคิดนะครับสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความน่าจะเป็นในตัวอย่างที่หกนะครับ เราก็กำหนดครับให้ S เป็นปริภูมิตัวอย่างของการโยนเหรียญทั้งสามนะครับขึ้นไปพร้อมกัน แล้วเราก็สนใจสีของหน้าแต่ละเหรียญนะครับ เราก็จะได้ว่า เอ็น เอส เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน มีสามเหรียญนะครับ ก็ได้ออกมาเป็นสองคูณสองคูณสองนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็มาจากการที่ว่า หนึ่งเหรียญครับ ตกลงมาก็ได้สองแบบนะครับ คือสองวิธี เหรียญที่สองครับ ก็อีกสองวิธีนะครับ เหรียญที่สามก็อีกสองวิธี ดังนั้นเนี่ยวิธีทั้งหมดก็จะเป็น แปด วิธีครับ ทำให้เราได้ว่านะครับจำนวน sample point ที่อยู่ใน sample space นะครับ ก็จะมีเท่ากับ แปด ตัวนั่นเอง ต่อไปนะครับ เราก็กำหนดให้ E ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เหรียญทั้งสามขึ้นสีต่างกันนะครับ นักเรียนก็อาจจะต้องมีการลำดับออกมานะครับ มีการทดการเขียนแผนภาพต่างๆ เพื่อให้เห็นว่าแต่ละเหรียญนั้นนะครับ จะขึ้นออกมาเป็นสีอะไรได้บ้างครับ เหรียญแรกครับ เหรียญที่สอง แล้วก็เหรียญที่สามนะครับ แบบนี้คุณครูก็จะมองว่าเหรียญแรกนั้นนะครับ ก็เป็นสีขาวนะครับ เหรียญที่สองเป็นสีแดง เหรียญที่สามเป็นสีฟ้าครับ แบบนี้ก็เท่ากับเป็นหนึ่งวิธีนะครับ มีกรณีอื่นอีกไหมครับ ก็คือแดงนะครับ เหรียญแรกเป็นสีแดง เหรียญที่สองเป็นสีฟ้า และเหรียญที่สามเป็นสีขาวครับ แบบนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งวิธีถูกต้องไหมครับ ดังนั้นก็แปลว่า เอ็น อี ครับจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ก็เท่ากับสองนั่นเอง เอ็น อี พร้อมแล้วครับเป็นสอง เอ็น เอส ก็พร้อมแล้วนะครับเป็นแปดครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้นะครับ ก็คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ครับ ก็ได้เป็นสองส่วนแปดนะครับทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองครับนักเรียน จากการศึกษานะครับ แล้วก็การทำความเข้าใจกับแนวทางในการหาความน่าจะเป็นจากทั้งหกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็น่าจะพร้อมแล้วที่จะไปทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนครับทำการแบ่งกลุ่มกับเพื่อนนะครับ กลุ่มละสามหรือสี่คน ร่วมกันสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ลองเขียนตัวอย่างความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่นักเรียนสนใจ หรือเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนนะครับได้ประสบพบเจอในการดำเนินชีวิตนะครับ จากนั้นครับสลับผลงานกับกลุ่มอื่นๆครับเพื่อร่วมกันตรวจสอบ แล้วก็แก้ไขให้มีความถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ หลังจากกิจกรรมนี้ครับเราจะกลับมาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับจากการที่นักเรียนนะครับได้มีการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะครับ นักเรียนก็น่าจะได้องค์ความรู้มาชุดหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ความรู้ร่วมกันที่เรามีในวันนี้นะครับ ก็คือจากการทดลองสุ่มครับ ถ้าผลลัพธ์ของ Sample Space นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันครับ เราจะเรียกอัตราส่วนระหว่างจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่สนใจนะครับ กับจำนวนสมาชิกของ Sample Space ว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นั่นเองครับนักเรียนนะครับ จากประสบการณ์ทั้งหมดในวันนี้นะครับ ซึ่งเกิดจากการที่นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลมานะครับ มาตรวจสอบแล้วก็มาศึกษาแนวทางในการหาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่างๆนะครับ นักเรียนก็น่าจะมีความรู้ความเข้าใจที่เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการนำเรื่องความน่าจะเป็นครับไปประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ต่างๆ ที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวันนะครับ นอกจากนี้ครับนักเรียนก็อาจจะต้องมีการเพิ่มพูนความรู้นะครับ โดยนอกจากการนำไปสอนเพื่อนๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการทบทวนความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยนด้วยนะครับ เพื่อที่ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถหาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ได้ง่ายขึ้นครับสำหรับการศึกษาเรื่องความน่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับ ในหัวข้อของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ